ก็มีตื่นเต้นนะ เพราะว่ากว่าจะขึ้นไปได้อะ พอขึ้นไปเสร็จแล้วมันเป็นเพนท์เฮาส์ใช่ไหมแล้วก็มันมี security guard อยู่เต็มไปหมดเลยแล้วการทักทายของ you อ่ะคืออะไร เราก็บอกว่าเป็นเป็นการไหว้แล้วสอนเขาไหว้แล้วเสร็จปั๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอ่ะคนเดียวเราส่งความสุขให้กับแฟนๆได้ไม่พอหรอก งั้นทำ mini heart กันครับอะไรเงี้ยแล้วส่ง mini heart กันก็เป็นท่า
เออ
รู้สึกเป็นเกียรติ <laughs> ที่เขาแบบเออเขาเราแบบตัวเล็กมาก แต่เขาแบบ รู้แล้วก็ ให้ space เราตรงนี้
เออเอาจริงๆได้คุยอะไรกับเขาบ้าง
ก็นี่แหละครับก็ทักทายสอนทักทายพูดพูดคุยกันเป็นไงบ้างเป็นไงมาไง เคยมาไหมอะไรเงี้ยเขาน่ารักก็สนุกนะครับ ก็เราได้เหมือนร่วมงานกับทีมของ ต่างชาติอะ ว่าเออเขามีวิธีคิดยังไงเขาจัดการยังไงเขาวางแผนยังไงก่อนที่เขาจะไปทำงานตรงนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเออมันเจ๋งนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เก็บเอามาใช้สุดในชีวิตแล้วเนี่ยภูมิใจมากเลย
เออ
ที่หนวดมันไม่หล่อมแหลม
เออมันเลี้ยงยากมันมันเลี้ยงยากมาเพราะบางคนรู้สึกว่ามันบางทีมันไม่เป็นแผนไม่เป็นอะไรเงี้ยมันต้องดูแลยังไงบ้าง
อืม เราก็นะไหว้พระสวดมนต์แล้วขอให้ให้หนวดมันขึ้นแฟน
แป๊บนึงมันจะช่วยเหรอ
คมเข้ม
บอกว่า ไม่เป็นแม่แล้วนะ
อุ้ยทำไม
อืม
เป็นอะไร
แต่เรา
เขาจะเป็นอะไร
เขาบอกว่าฉีกสัญญานะไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวกำพร้าแม่นะทุกคนนะ
เอ อทำไมเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากเป็นมากมากมากกว่าแม่หรือว่าไง
เราอยากเป็นคนดูแลที่ดีที่น่ารัก
เออ เป็นยังไงบ้างได้กลับมาเมืองไทย
มาเที่ยวเมืองไทย
อ๋อมาเที่ยวแวะมาเที่ยวอ๋อแวะเปลี่ยนเครื่องอ่า
แวะมาเที่ยวเมืองไทย แต่ว่าร้อนมากนะช่วงเนี้ย
เออ
เออ
ร้อนแบบตกใจแหละ
อ่า
อืม
ชีวิตที่อยู่เมืองนอกมันทำอะไรบ้างที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เห็นโป
แล้วเราหายไปเลยอ่ะ
ที่ผ่านมาก็ก็มีไปดูโชว์ของพวกเฟอร์รี่ของ เพเจอะไรเงี้ยไปสวิสแล้วก็ไปถ่าย อ่าอะไรอะ รายการโชว์ที่นิวซีแลนด์อะไรพวกเนี้ยอืมสามารถติดตามได้
เออ
แมนเรตี้
เป็นยังไงบ้างแบบไปเดินสายที่นู่นหมดเลย
ก็สนุกนะครับก็เราได้เหมือนร่วมงานกับทีมของ ต่างชาติอะ ว่าเออเขามีวิธีคิดยังไงเขาจัดการยังไงเขาวางแผนยังไงก่อนที่เขาจะไปทำงานตรงนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเออมันเจ๋งนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เก็บเอามาใช้อ่ะ
เออไปอยู่มานานขนาดไหนไปไปอยู่นานขนาดไหน
อืม มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะพี่แต่ว่ามันเป็นแบบไปต่อเรื่อยๆอ่ะสมมติไปที่นี่เสร็จกลับมาแล้วบินไปที่นี่ต่อบินไปที่นี่ต่อบินไปที่นี่ต่อ
อ่า อ่าไม่งั้นพี่ถามการปรับตัวแต่ละประเทศที่ต้องไปทำงานกับคนละทีมมันยังไงบ้าง
อืม โอ้มันยากอะ ตรงที่ คือภาษาที่เราใช้บางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะบางบางทีเจอทีมแบบ ทีมจีนบางทีเจอทีม ฝรั่งต่างชาติอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องปรับตัวให้เข้ากับ culture เขาว่าจริงๆแล้วแบบเขามีวิธีการกินข้าวยังไงการพูดคุยยังไงการทำงานเป็นยังไงวางแผนของเขาอะไรเงี้ยก็ก็ปรับตัวแต่ก็สนุกดี
เออแล้วอย่างโปต้องฝึกภาษาเพิ่มหรือเรียนเพิ่มเป็นหลายๆภาษาไหมเพราะว่าเราก็ต้องเจอคนเยอะ
ก็พยายามอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มีแบบว่ามีโปรเจกต์ลับมันก็เลยแบบเอาเวลาไปทุ่มเทตรงนั้นซะเยอะ
รับยังไง
รับเลยเหรอ
ลับมากลับมากบอกไม่ได้
เรียนมาเจก ไหน เป็นโปรเจกต์ขายมี
<laughs> เป็นโปรเจกต์ที่เชื่อว่าทุกคนจะจะต้องว้าว เพราะเพราะแม้แต่โปเองโปก็ว้าวกับกับทีมที่โปได้ทำงานกับทุกคนที่อยู่ในงานเนี้ยโปรู้สึกว่าเออมันเจ๋งดีอะกับการที่ที่ที่ได้ทำงานเนี้ยรู้สึกเป็นเกียรติ
อ่า ไปร่วมต่างประเทศอย่างนี้เหรอหรือ
กับคนไทย
ซีรีส์เหรอ
ไม่บอกหรอกนะ
เออพยักหน้าก็ได้
เป็นเป็นเป็นงานเป็นงานแสดงอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> เป็นการแสดงครับ
เออ
เออ
จริงๆพอไปร่วมงานกับต่างประเทศแล้วสิ่งที่มันได้กลับมามีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเออ
เออ ความเร็ว
ความตรงเวลาความอะไรอย่างนี้เหรอ
ความเป๊ะ
ใช่ ความตรงเวลาหรือว่าการปรับตัว เพราะสมมติว่าเขาวางแผนไปแล้วใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้ตรงตามแผนทั้งหมดหรอก แต่เราจะทำไงให้เรายังสามารถที่จะเดินกันต่อไปได้ทั้งทั้งทีมอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม แล้วเราเหมือนเหมือนเป็นการฝึกกันไว้ใจกันอะว่าเราก็ต้องเชื่อใจเขาว่าเขาก็จะทำงานเต็มที่ เราก็จะทำงาน part เราเต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ย หรือแม้แต่การสคริปต์ความเร็วในการปรับตัวเรื่องของการทำงานอะคือพอทำเสร็จต้องกลับมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปต่อเปลี่ยนเสื้อผ้าไปต่ออย่างเงี้ย
อืม
แล้วงั้นคือสคริปต์ทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้ตอนนั้นอะ
อืมอืมอืม
มันมาถึงตอนหน้างานแล้ว แต่ลองปรับตัวว่ามันทำไงให้มันเป็นเราที่สุด
อืม
แบบยังไม่เสียตัวตนเราไปอ่ะ
อืม
ให้มันพูดเป็นภาษาเราเลย
จริงๆมันมีเคอะเขินหรือมันยังมีความเก่งอยู่ไหมหรือว่ามันโอเคแล้ว
ตื่นเต้นทุกครั้งนะที่ที่ได้ทำอ่ะ
แต่สีหน้าที่รูปออกมาเราไม่ดูแบบว่า professional อยู่นะ
การแสดงอ่ะ
อ้าว
<laughs> การแสดงมันแบบเออ
เออเอออ่ะมันทำยังไงถ้ามันต้องเขินถ้ามันต้องเจอแบบว่าคนดังระดับโลกหรือว่าที่เขามาเออ
เราก็ เราก็พยายาม พยายามลืมไปอ่ะ พยายามลืมว่าเขาเป็นใคร เหมือนเราโฟกัสว่าเราต้องทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่า เออ
เออ เหมือนแบบพยายามเก๊กอ่ะ พยายามเก๊กครับ
นิ่งๆเข้าไปเหรอนิ่งๆ keep look keep cool
อืม แต่จริงใจ ใจใจสั่นมาก แต่ก็โอเค
เออ
เออ
เพราะทุกคนเขาเขา professional มากเนี่ย
เออ
แต่ละงานที่เราไปก็ถูกจับตาแบบเป็นสร้างมูลค่าสื่อเยอะมาก
อืม
เออ
ตลอด
ครับขอบคุณครับ
ด้วย
เพราะอย่างไรคนมองว่าเราก็เป็นหนึ่งในคนดังระดับโลก
อืม
ไปแล้วเราดีใจมาที่คนต้องยกให้เราแบบนี้
ต้องครับเออกับคำนี้
ดีใจมาก ๆ ดีใจมากๆอืม
อืมอืมอืม
เพราะมันมันทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วมันมันมีคนที่เขาแบบเฝ้าดูและเป็นกำลังใจให้เราอยู่ หลายที่มาก จริงจริง ๆ ก็เพราะพวกเขาแหละ มันไม่ใช่แค่โปหรอก
อืมอืม
มันเป็นพวกเขาส่งพลังใจส่งอดหลับอดนอนแล้วแบบให้กำลังใจพวกเราตลอดเวลา
อืมอืม
อืม ก็ดีใจ จริง ๆขอบคุณพี่ที่สื่อทุกคนนะอดหลับอดนอนใช่ไหมลงง่ายนะขอบคุณครับ
เพราะ จริงๆโปตกใจไหมเวลาพอไปดูโชว์หรือออกมาแล้วมีแฟนคลับที่ไม่ใช่คนไทยคนต่างชาติมายืนกรี๊ดอย่างว่าอย่างที่ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันดีใจแค่ไหนที่มายืนกรี๊ดเรา
อืม ดีใจมาก ดีใจมากว่ามันเหมือนมันมันพูดคนละภาษา แต่เขาสามารถเข้าใจ attitude หรือว่ามุมมองที่เราอยากส่งผ่านถึงเขาอะ
อืม
เออ แล้วเขาก็เหมือนเหมือนตีปิงปองเขาส่งกลับมา แล้วมันมันกลายเหมือนเติมเต็มกันอะอืม
อืมมีคุยกับเขามั้ยมีคุยกับเขามั้ยหรือว่ายังไง
พูดคุยบ้างนิดหน่อย
เออ
แล้วก็ขอบแต่ที่ประทับใจที่สุดเลยคือตอนนั้นไปมิลาน
อ่าอ่า
แล้วมันเป็นวันเกิดพอดี ยี่สิบสี่
อ่า
กุมภาแล้วทุกคนน่ะร้องเพลง Happy Birthday ให้
ตรงลานตรงข้างหน้าที่ออกมานะ
ใช่ คือตอนนั้นนั่งรถไปนั่งรถไปที่โชว์เสร็จปั๊บพอลงมาทุกคนร้อง Happy Birthday ให้นะตกใจมากแล้วก็ประทับใจ
อืม อืมอา
เออว่า คือเหมือนเขาใส่ใจอ่ะ
เออ อา อย่างวันเกิดที่ไปเจอกับ
อืม
นาโอมิ มา
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
คือ คือจริงๆต้องขอบคุณพี่ป่านนะพี่ป่านเขา ซี้กันกับพี่ปอนแล้วเขาก็บอกพี่ปอนเฮ้ย
อา
พี่นาโอมิเนี่ยเขา เขาอยากจะเจอ แล้วเราแบบว่าเรา make time ได้ไหมแล้วพอมีโอกาสได้ไปเจอกันมันมันทำให้เห็นว่า อันนี้คือคนที่ เขาเขาเขาอยู่มานานมากแล้วเขายังอยู่ได้ดีอะ
เออ
แบบวิธีการวางตัวแววตาการมีปฏิสัมพันธ์กับคนการนึกถึงคนอื่นการวางตัวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้ความ humble อ่ะ มันดีนะ
เออ
มันมันมันทำให้เราอยู่ได้ทุกที่ปรับตัวได้กับทุกคนมันคือการให้เกียรติทุกคนไง
เออ
ก็ น่าสนใจอ่ะ
ตอนไปเจอเกร็งไหม?
ก็มีตื่นเต้นนะเพราะว่ากว่าจะขึ้นไปได้อ่ะ พอขึ้นไปเสร็จแล้วมันเป็นเพนท์เฮาส์ใช่ไหมแล้วก็มันมี security guard อยู่เต็มไปหมดเลยแล้วกว่าจะเข้าห้องเขาได้แล้วเข้าห้องเขาคือมันมีคนอยู่เขาเต็มไปหมดเลย
อืม
มันคือคือเรารู้เลยว่าการที่เขาจะดูแลคนเหล่านี้ได้หรือแบบจัดการทุกสิ่งได้มันแบบ มันคือการวางตัวและประสบการณ์อ่ะ
อืม อา หลายคนชื่นชมที่เราไปสอนเขาไหว้
อืม ครับ ครับเขาถามเขาถามจริงๆเขาน่ารักมากเขาเหมือนแบบพูดคุยเราว่า การทักทายของยูอ่ะคืออะไรเราก็บอกว่าเป็นเป็นการไหว้เราสอนเขาไหว้แล้วเสร็จปั๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
เราอ่ะคนเดียวเราส่งความสุขให้กับแฟนๆได้ไม่พอหรอกงั้นทำ mini heart กันครับอะไรเงี้ยแล้วส่ง mini heart กันก็เป็นท่า
เออ ทำไมถึงเลือกที่จะสอนเขา แบบเป็นไงบ้าง สอนไหว้แล้วเป็นยังไง ความรู้สึกเราเป็นยังไงที่แบบ
เขาโปโปให้ความไหว้มันสวยงามอ่ะ อืมมันมันมันคือการเคารพกัน
อืม
แล้วแล้วพอเขาทำมันมันก็น่ารักมากเงี้ยแล้วที่สำคัญก็เลยให้เขาทำ mini heart
อืม ได้บอกเขาไหมว่าเขาไหว้สวยยังไง?
น่า <laughs> บอกไม่ทัน <laughs> แต่เขาน่ารักมากเขา happy birthday แล้วด้วย
เออ ใช่อา
เขาแบบรู้ด้วยอ่ะ
อา เขาลง ลง
อืม
รู้สึกไงบ้างคะ ตอนที่เปิดมาเห็นตกใจ
ก็ก็ก็ตกใจอ่ะรู้สึกเป็นเกียรติ <laughs> ที่เขาแบบเออเขาเราแบบตัวเล็กมากแต่เขาแบบ รู้แล้วก็ ให้ space เราตรงนี้
เออ เอาจริง ๆ ได้คุยอะไรกับเขาบ้าง?
ก็นี่แหละครับก็ทักทายสอนทักทายพูดพูดคุยกันเป็นไงบ้างเป็นไงมาไงเคยมาไหมอะไรเงี้ยเขาน่ารัก
อืม ได้อะไรจากเขาบ้างพอไปเจอ?
ได้ได้การวางตัว ได้มุมมองและที่สำคัญได้ความ humble แล้วก็ การให้เกียรติผู้อื่น อืม
พี่พี่ถามหน่อยนะพี่ถามลุงคนนี้หน่อย
ครับ
มันมันกล้าวใจแค่ไหนหรือมันคูลแค่ไหนกับการไว้หนวดของเรา
วันนี้เอ่อการไว้หนวดมันเป็น เป็นความชอบส่วนตัว อ่าความชอบส่วนตัว <laughs> ให้เหมาะลุควันนี้ไง
แต่เราไม่เคยเห็นไงปกติเราจะเห็นหน้าใส
ครับ
เออ
ๆมันต้องมันต้องการเข้มแค่ไหนหรือมันต้องการ cool cool keep cool หรือยังไง
ที่โกนหนวดมันหาย
แป๊บนึงมันหายพี่ก็ต้องซื้อใหม่ถ้ามันยาวได้ขนาดนี้ลูก
ซื้อไม่ทันไงก็เลยมาลุคนี้เลยก็เลยว่าโอ้ยเราอยาก
เออหรือว่ามันต้องเออมันเลยโกนไม่ได้มันต้องเลี้ยงไว้เพราะถ้าถ้าตกแต่งเอฟเฟกต์มันจะไม่เนียนหรือเปล่า
เออ เอารู้แล้วไม่แอบถามปะเนี่ย มันหลอกถามปะเนี่ย
เออก็รอโปรตอบเนี่ยอ่ะใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่ มันเป็นโปรเจกต์ใหม่
เออ
เออ
อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าทุกครั้งที่โปเห็นโปก็ภูมิใจอ่ะเพราะเออเป็นเกียรติมากที่ เขาเขาเขาให้โอกาสเราได้ไปร่วมงานกัน
เออเป็นแฟนว่ายังไงกับลุคนี้บ้างเพราะเมื่อก่อนเราจะเห็นหน้าใสๆแบบยิ้มแต่ตอนนี้คือแบบ
เออ กับลุคไว้หนวดอะไรเงี้ยเออ คมเข้ม
แฟนบอกว่า ไม่เป็นแม่แล้วนะ
อุ๊ยทำไม
อืม
เป็นอะไร
แต่เรา
เขาจะเป็นอะไร
เขาบอกว่าฉีกสัญญานะไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวกำพร้าแม่นะทุกคนนะ
เอ อทำไมเขาอยากเป็นเขาอยากเป็นมากมากมากกว่าแม่หรือว่าไง
เขาอยากเป็นคนดูแลที่ดีที่น่ารัก
เออ
เออที่เราชอบลุคไหนมากกันระหว่างกับเออ
กับใสๆที่ไม่มีกับลุคนี้
มีหนวดกับใส
จริงๆ จริงๆต้องถามแฟนๆว่าเขาชอบลุคไหนกันอ่าให้โหวตเข้ามา
ๆเออ
เอาเหรอแล้วโปชอบลุคไหนหมายถึงว่าโปมองกระจกแล้วที่มันไม่มีมีดโกนหนวดอะเรารู้สึกว่าเราชอบลุคไหน
เหรอ
จริงๆก็คนละแบบนะจริงๆลุคนี้ก็ชอบเพราะรู้สึกว่าเออเราเราเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนเราเห็นเราตัวเองโตขึ้นอ่ะ
อ่า
เออ
อืมเพราะเราจะเก็บภาพเราตั้งแต่เด็กๆมาก็ดูเออโตขึ้นแล้ว
เรา อันนี้คือหนวดยาวที่สุดเลยตั้งแต่
ยาวสุดในชีวิตแล้วเนี่ยภูมิใจมากเลย
เออ
ที่หนวดมันไม่หล่อมแหลม
เออมันเลี้ยงยากมันมันเลี้ยงยากมาเพราะบางคนรู้สึกว่ามันบางทีมันไม่เป็นแพรหรือไม่เป็นอะไร
ต้องไว้
อืม
เงี้ยมันต้องดูแลยังไงบ้าง
เราก็นะไหว้พระสวดมนต์แล้วขอให้ให้หนวดมันขึ้น
แป๊บนึงมันจะช่วยเหรอ
หรอ
บทไหนบทไหนแนะนำเลย ครอบจักรวาลหรือไงลูกแนะนำค่ะลูก
<laughs>
เออยังไง
คือมันยังไงบ้างมันต้องดูแลมันต้องเล็มเออ
ต้องต้องคอยดูแลยังไงบ้าง
เราก็แค่เล็มไง เล็มไปเรื่อยๆแล้วพอมันเริ่มได้ทรงแล้วอ๋อโอเค
อืม
อย่างแฟนๆว่าไงบ้างที่แบบหนวดเยอะๆเฟิร์ม
แฟนๆชอบนะ แฟนๆเห็นแล้วแบบว่า
ๆหล่อเข้ม
ประทับใจ
อืม
บอกว่าโอ้ยอย่าโกนหนวดนะอย่าเอาที่โกนหนวดไปโยนทิ้ง
เรียกว่าหนวดมหาเสน่ห์อย่างนี้เหรอ
อืม
มั้ง เฮ้ยหนวดแมวหนวดแมวเออหนวดแมว
ไม่แมวแล้วมั้งนี่ยิ่งกว่าแมวอีก
เมียวเมียว
เออ
เสือแล้วเนี่ย
<laughs>
เอออ่ะปีนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างครึ่งปีหลังสำหรับโป นอกจากงานต่างประเทศแล้วงานเมืองไทย
ได้ ได้เห็น โปอยู่กับพี่ไมค์
อื
เออ
มยังไงยังไงโปรเจกต์ไว้หนวดนี่เหรอ
ก็ ก็
นี่พี่พาดหัวร้อนนะโปรเจกต์ไว้หนวดเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่ามันจะยังไงเพราะว่า
อ่า
มีไมค์ต้องมีโปมีโปต้องมีไมค์อยู่แล้ว
เออ
ก็ติดตามกัน
เออ
เจอแน่
ว่าจะเจอแน่นอน
อืม
รับรองว่าทุกคนจะ
เซอร์ไพรส์
ประทับจิตประทับใจ
อืม
จากคอนเสิร์ตที่ไมค์ก่อนเลยไหม
ใช่ก็อยู่ในนั้นแหละแต่ต้องรอดูว่าแบบจะยังไงอ่ะต้องรอดู
อืมแต่พี่ไมค์ไว้หนวดเหมือนเราไหมหรือว่า
นั่นน่ะสิ
ได้ชวนเขาไว้ไหม
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังตั้งหน้าตั้งตากับโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่ไปให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ
โปรเจกต์เดียวกัน
ต้องรอดูนะ
เออ
อ๋อพอเสร็จชายเพิ่งเพิ่งเพิ่งเลือกสินค้าเข้าไปอยู่ในซีรีส์
เออ
ก็ล่าสุดก็ไปลองไปลองแอลกอฮอล์โอ้ยรู้เลยว่า คือถ้าเกิดว่ากฎหมายหรืออะไรมันลงตัว โอ้โหคนไทยคนคนไทยมีดีมากอะ
อืม
ในเรื่องของการที่แบบทำใดๆเหล่านั้นอะแม้แต่ขนมหรือทุกๆสิ่งอะที่เขาทำมารู้สึกว่า เออ ความเป็นไทยเจ๋งเพราะจริงๆมีโอกาสได้ไปหลายที่อะอาหารไทยขนมไทยทุกสิ่งอะ ในมุมโปนะโป the best อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ